ตอนที่เจ็ดสิบสี่ฉันมีเพื่อนคนหนึ่ง หลังจากใช้เวลาอยู่ในร้านสักพักเจียงเสี่ยวไปก็ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกไป หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มาถึงถนนชิงซาน ป้ายอู่ซ่อมรถกวงหมิงยังคงปรากฏให้เห็นเด่นชัดและหลี่กวงหลงยังอยู่ในเครื่องแบบทหารปลดประจำการชุดเดิมตลอดทั้งปี สหายหลี่กิจการเป็นไปด้วยดีใช่ไหม เจียงเสี่ยวไปจอดรถแล้วเดินไปหาหลี่กวงหลงและทักทายเขาด้วยรอยยิ้ม คุณเป็นใครหรือ หลี่กวงหลงลืมเจียงเสี่ยวไปแล้ว จึงถามด้วยความสับสน เจียงเสี่ยวไปยื่นเงินสองเหมาให้เขาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าคราวที่แล้วผมเคยมาปะยางที่นี่แต่ตอนนั้นไม่มีเงินติดตัวมา อ้อเป็นคุณนั่นเองหลี่กวงหลงจำได้แล้วเขาโบกมือและพูดว่ามันนานมากแล้วไม่จำเป็นต้องให้เงินฉันหรอก เดิมที่หลี่กวงหลงรู้สึกเป็นทุกข์อยู่พักหนึ่งตอนที่เจียงเสี่ยวไปไม่จ่ายค่าซ่อมยางครั้งก่อนแต่ตอนนี้เจียงเสี่ยวไปให้เงินเขาเขากลับปฏิเสธทันที แม้ว่าเขาจะต้องการเงินแต่เขาก็ต้องปฏิเสธก่อน มิฉะนั้นจะรักษาภาพลักษณ์ที่เขาสร้างเอาไว้ได้ยังไง สหายหลี่คุณต้องรับเงินนี้ไว้ คราวที่แล้วผมลืมเอาเงินมาจริงๆแต่คุณก็มีน้ำใจช่วยประยางให้ผม ครั้งนี้ผมมีเงินผมควรจะจ่ายคืนคุณคุณช่วยเหลือผมด้วยความมีน้ำใจดังนั้นผมไม่ควรละเลยความสัมพันธ์ของเราเช่นกัน เจียงเสี่ยวไปจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าหลี่กวงหลงเป็นคนแบบไหน หลังจากพูดคุยกันสองสามคำเจียงเสี่ยวไปก็ยืนกรานที่จะให้เงินสองเหมาแก่เขาหลี่กวงหลงยิ้มกว้างสหายคุณเป็นคนมีหลักการจริงๆฉันดีใจที่ได้รู้จักคุณงั้นฉันขอทราบชื่อของคุณได้ไหม เจียงเสี่ยวไปแนะนำตัวเองหลี่กวงหลงกล่าวว่าสหายเจียงคุณนำรถของสำนักความมั่นคงสาธารณะมาที่นี่ได้ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ธรรมดาจริงๆหลี่กวงหลงมีสายตาที่เฉียบคมมองจากระยะไกลก็รู้แล้วว่ารถคันนี้เก่ามากแล้วและเมื่อเขาสังเกตว่าอุปกรณ์ของตำรวจถูกถอดออกเขาก็พอจะทราบคร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามแม้ว่ามันจะเป็นรถตำรวจที่ถูกทิ้งแล้วแต่ก็ไม่สามารถนำมาขับได้หากไม่มีเส้นสาย เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าสหายหลี่คุณฉลาดและรอบรู้จริงๆแม้ผมจะได้รถคันนี้มาแต่มันไม่ได้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นั่นเป็นเหตุผลที่ผมมาขอความช่วยเหลือจากคุณอีกครั้งหลี่กวงหลงกล่าวว่าเรื่องการประยางหรือซ่อมจักรยานทั่วไปเป็นเรื่องหนึ่งแต่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของคุณก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งฉันเกรงว่าจะซ่อมให้คุณไม่ได้ แม้ว่าตอนนี้เขาจะมีความประทับใจที่ดีต่อเจียงเสี่ยวไปแต่พวกเขาพบเจอพูดคุยกันเพียงสองครั้งเท่านั้น ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะไว้วางใจเขาทั้งหมดในคราวเดียว เจียงเสี่ยวไปยิ้มผมรู้จักสหายหลี่ดีไม่เพียงแต่คุณจะเป็นเหลยเฟิงแห่งถนนชิงซานเท่านั้นแต่คุณยังเป็นฝนที่ตกในเวลาที่เหมาะสมคุณเป็นคนชอบธรรมและคงมีเพื่อนมากมาย เมื่อได้ยินคำพูดเยินยอหลี่กวงหลงก็มีความสุขอย่างมาก สหายเจียงดูคุณสิพูดมาทำเอาฉันละอายใจเลยเอาล่ะคุณต้องการอะไรบอกฉันสิฉันจะถามเพื่อนของฉันให้เผื่อฉันสามารถช่วยคุณได้ เจียงเสี่ยวไปยิ้มเขารู้จักหลี่กวงหลงเป็นอย่างดีรู้ว่าผู้ชายคนนี้เล่นมอเตอร์ไซค์มือสองมาตั้งแต่ช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และรู้เทคนิคการปรับแต่งรถต่อมาเขาเริ่มก่อตั้งชมรมปรับแต่งมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แล้วแต่ยังเร็วเกินไปที่เขาจะกลายเป็นตัวแทนจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์รายใหญ่และก่อตั้งชมรมปรับแต่งมอเตอร์ไซค์เจียงเสี่ยวไปคาดว่าผู้ชายคนนี้ต้องสะสมทรัพยากรและ connection ไว้พอสมควรแล้ว แต่เจียงเสี่ยวไปไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ออกมาเพียงแค่บอกส่วนที่เขาต้องการออกไปหลี่กวงหลงตกตะลึงกับสิ่งที่เขาได้ยินและพูดว่าสิ่งที่คุณต้องการคือเครื่องยนต์โช้คอัพคาร์บูเรเตอร์ท่อไอเสียคาลิปเปอร์หัวเทียนเกียร์คลัตช์เบรกดุมล้อยาง หากคุณเปลี่ยนอะไหล่เหล่านี้ทั้งหมดก็เกือบจะเหมือนกับการซื้อรถคันใหม่ เขาส่ายหัวแล้วพูดต่อแม้ว่าฉันจะหาอะไหล่ได้บางรุ่นแต่ฉันประกอบอะไหล่หลายรุ่นที่คุณพูดถึงไม่เป็น ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถติดตั้งให้คุณได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเสี่ยวไปรู้สึกดีใจที่เขาหาอะไหล่ให้ได้ ทว่าหลี่กวงหลงหมายความว่าเขาสามารถหาอะไหล่เหล่านี้ได้แต่ทักษะของเขาไม่เพียงพอที่จะติดตั้งอย่างถูกต้องเจียงเสี่ยวไปจึงตอบกลับไปว่าตราบใดที่สหายหลี่สามารถช่วยผมจัดหาอะไหล่ได้ผมก็สามารถประกอบเองได้ จริงหรือ คุณประกอบเองได้จริงๆหรือหลี่กวงหลงรู้สึกประหลาดใจยิ่งขึ้นเขาอ้าปากค้างซึ่งมันกว้างพอที่จะยัดไข่เป็ดได้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ ในระหว่างที่เขารับราชการทหารเขาเป็นทหารช่างซ่อมบำรุงและใช้เวลาสามปีในการซ่อมรถทหารและมอเตอร์ไซค์หลังจากปลดประจำการจากกองทัพเขายังคงศึกษาและเรียนรู้เรื่องนี้ต่อไปอีก สองถึงสาม ปีแม้ทักษะของเขาจะดีขึ้นมากแต่เขายังไม่สามารถปรับแต่งอะไหล่ที่เจียงเสี่ยวไปพูดถึงบนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างได้ แต่ตอนนี้เจียงเสี่ยวไปกำลังบอกว่าเขาสามารถทำได้ มันทำให้เขาประหลาดใจมาก เมื่อเห็นเจียงเสี่ยวไปพยักหน้าอย่างมั่นใจหลี่กวงหลงไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกเขาพูดออกมาอย่างตื่นเต้นว่าฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่น่าจะมีอะไหล่เหล่านี้ที่คุณพูดถึงถ้าคุณประกอบมันได้ฉันจะพาคุณไปพบเขา ฉันมีเพื่อนคนหนึ่ง เจียงเสี่ยวไปหัวเราะเบาๆนี่เป็นคำพูดที่ใช้กันแพร่หลายในอนาคตเมื่อใดก็ตามที่ผู้พูดไม่สะดวกที่จะพูดว่ามันเป็นของตนเองหรือเกี่ยวข้องกับตนเองพวกเขาก็มักจะอ้างว่าเป็นของเพื่อน น่าแปลกที่ตอนนี้เพิ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แต่หลี่กวงหลงกลับใช้กลยุทธ์คำพูดดังกล่าวเป็นแล้ว เขาสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างราบรื่นโดยไม่แม้แต่จะหน้าแดง ผมบอกแล้วว่าสหายลี่เปรียบเสมือนสายฝนที่ตกในเวลาที่เหมาะสมคุณมีมิตรสหายอยู่ทุกคนทุกแห่งจริงๆเมื่อคุณขอความช่วยเหลือจากสหายหลี่ไม่มีอะไรที่เขาจัดการไม่ได้ เจียงเสี่ยวไปพูดชมหลี่กวงหลงไม่ขาดปากและไม่ลืมที่จะให้ความเชื่อมั่นอีกครั้งสหายหลี่วางใจได้ตราบใดที่ผมได้อะไหล่เหล่านั้นมาผมจะให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนหลี่กวงหลงมีความสุขมากเขาไม่มีกระจิกกระใจเปิดร้านอีกต่อไปเขารีบปิดร้านและพาเจียงเสี่ยวไปไปพบกับเพื่อนของเขาหลี่กวงหลงนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของเจียงเสี่ยวไปเขาทำหน้าที่บอกทางให้ไม่นานพวกเขาก็มาถึงตรอกเล็กๆบนถนนชิงซานอย่างรวดเร็วที่นี่ถูกเรียกว่าตรอกตระกูลหลี่ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก ตรงกลางของกำแพงยาว สิบห้า เมตรมีประตูเหล็กขึ้นสนิมที่ภายในเป็นลานขนาดเล็กมีอาคารสามหลังสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมล้อมรอบตรงข้ามประตูเป็นบ้านเก่าสองชั้นที่ก่อด้วยอิฐและกระเบื้องและทั้งสองด้านก็เป็นบ้านอิฐและกระเบื้องเช่นกันแต่สูงเพียงชั้นเดียวหลี่กวงหลงเปิดประตูเหล็กและบอกให้เจียงเสี่ยวไปจอดมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างในลานเล็ก พี่ห้าพี่กลับมาแล้ว หลังจากจอดรถแล้วหญิงสาวรูปร่างเพรียวสูงอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเดินออกมาจากบ้านทางด้านซ้ายเธอทักทายหลี่กวงหลงอย่างอบอุ่นหลี่กวงหลงยิ้มเขินๆให้เจียงเสี่ยวไปและแนะนำเธอว่านี่คือหลี่กวงเหลียนน้องสาวของฉันเอง ก่อนที่เขาจะหันกลับไปหาหลี่กวงเหลียนและพูดว่าพี่พาเพื่อนมาดูอะไหล่รถ ที่นี่เป็นบ้านของเขานี่เอง เจียงเสี่ยวไปกลั้นหัวเราะพยักหน้าทักทายหลี่กวงเหลียนอย่างสุภาพและพูดกับหลี่กวงหลงว่าเราไปดูอะไหล่รถกันเถอะ จากนั้นหลี่กวงหลงพาเจียงเสี่ยวไปเข้าไปในบ้านทางด้านขวา เมื่อเข้ามาเจียงเสี่ยวไปเห็นว่าห้องนั้นเต็มไปด้วยอะไหล่รถมากมายทั้งของรถมอเตอร์ไซค์และจักรยานเช่นเบาะนั่งแบบถอดประกอบดุมล้อยางเครื่องยนต์กล่องจดหมายแฮนด์บาร์ ที่มุมกำแพงมีจักรยานจอดอยู่แถวหนึ่งซึ่งมีมากถึงเก้า คัน นอกจากนี้ยังมีมอเตอร์ไซค์คันจันกาเจิดอย่างเด่นสง่าอยู่สองคันตัวรถมีสีสันฉูดฉาดแต่ขัดเงาจนวาววับ มองเพียงแวบเดียวก็สามารถเดาได้ว่าหลี่กวงหลงประกอบมอเตอร์ไซค์สองคันนี้ด้วยตัวเองหลี่กวงหลงไม่รอช้าและเดินเข้าไปข้างในเพื่อเปิดประตูเจียงเสี่ยวไปตามเขาเข้ามาและเห็นตู้เรียงเป็นแถวพร้อมกับอะไหล่รถจักรยานยนต์ต่างๆที่จัดหมวดหมู่แสดงโชว์ไว้อย่างเรียบร้อย เป็นอะไหล่มือสองทั้งหมดหลี่กวงหลงพูดแนะนำอย่างเก้กังแต่ยังใช้ได้ทั้งหมด เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าและมองไปรอบๆเขาเห็นว่าสิ่งที่เขาต้องการส่วนใหญ่มีอยู่ที่นี่แล้ว แต่เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่คุณต้องการยังไม่พร้อมใช้งาน แต่ฉันสามารถขอให้เพื่อนซื้อเครื่องยนต์ใหม่ให้ได้แต่ต้องรอวันพรุ่งนี้หลี่กวงหลงกล่าว เจียงเสี่ยวไปตื่นเต้นและพูดว่าไม่มีปัญหาเรามาจัดการกับส่วนที่มีก่อนผมจะเริ่มปรับแต่งตอนนี้เลยหลี่กวงหลงอยากรู้ว่าเจียงเสี่ยวไปจะทำอย่างไรเขาตอบตกลงทันทีพร้อมกับทำหน้าที่เป็นคนยื่นเครื่องมือให้และทั้งสองคนก็เริ่มรื้อมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง